ค่ะทุกคน
ตานู่นดูตาไปตามหามาสิ
ตอนนี้นะ เราอยู่ที่
เอาแต่พากันไปเอาหมอนเปล่า
เคเบอรี่สโตร์ <laughs> แล้วเราก็อยู่กับแอดมินผู้น่ารัก อ่ะ อุ้ย พี่ขอแมสหน่อยดิ
เออใช่ ไปเอาที่บ้านเดิน
อุ้ย
เออเอาวะ
หนูก็มากินไข่
เดี๋ยวกำลังอยู่ใน
สวัสดีครับ
ไม่อยู่ในห้องแอร์ด้วยไง
แล้วก็
แมสเก๋สิ
ทำงานอยู่ในบ้านนะยาย ต้องใส่ไหม
อยู่ในบ้าน ไม่บ้านมันเป็นห้องแอร์ถ้าเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ ตายายต้องใส่แมส
ข้างนอกนอกไม่เท่าไหร่ที่อากาศเปิดๆอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้ก็ต้องใส่
เดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์ เกี่ยวกับเคเบอรี่
ไลฟ์บ้านเก่าที่ไลฟ์บ้านเก่า
ไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไลฟ์บ้านเก่า
ยายเข้าเรื่องก่อน อุ้ยทะลุบ้านกันได้ด้วยนะ ใครคิดถึงสตูนี้บ้าง
ก็ไลฟ์
เฮ้ย ยังมีรูปหนูอยู่อีก
ก็สตูเก่าก็ต้องมีดิอย่างสตูมันก็ยังเป็นบริษัทอยู่ไม่เห็นเนาะหน้าบ้านมันจะเป็นอะไรอ่ะ
ยายหนูขอใส่แมสหน่อยฮะ
มันเป็นสตูอยู่ไอ้เป็น บริษัทอยู่มันก็ต้องมี
ไปค่ะ เราไป ที่
ก็คือบริษัทนั่นแหละ
เคเบอรี่กันดีกว่า
แล้วจะเปลี่ยนบ้านกัน
ใส่ทำไมอ่ะ ไม่ต้องใส่อ่ะ ไม่ต้องใส่หรอกนะ ใส่ก็ได้วะ <laughs> มาแล้วจ้าทุกคน นี่เคเบอรี่สวยใสโตตามวัยนะคะ เมื่อวานลงคลิปไปใช่ไหม แล้วก็ เมื่อวานเขาลงคลิปไป
กำลังกินจะมาปิดได้ไงจมูกอะ
1 แถม 1 แล้วคนสั่งเข้ามาเยอะมากนะคะ
ขอบคุณค่ะยาย
ทีมงานเมื่อคืนได้นอนกี่โมงคะ
นอนตี 2ค่ะตี 2
ยายได้นอนกี่โมงอะคะ
โอ้ยยายนอนเที่ยงคืนเหมือนกัน
ยายนอนเที่ยงคืน โปรมันหมดเที่ยงคืน
ยายนอนฟังดูละครด้วยไง
นี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งแล้วก็ทำถ่ายรถชมพูข้างหน้าดีกว่าว่าเราส่งของแล้ว นี่
เราชมพูสิงโต
นี่ขับรถชมพูมาที่สตู ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ
รถพวกหนูอะ
ก็เลย
รถพวกหนูจอดอยู่เขามาขูดนะ
วัดใจค่ะว่า
เขามาขูดในของคนเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
แต่มันก็ขูดมันไม่ยุบ
เรา จะขายต่อ หรือว่าเราจะเลิกขาย
แล้วมันไม่มีประกัน รถเด็กไม่มีประกัน
<laughs> ยาย
ค่ะ ว่า
จะขายต่อไหม
ขายอะไรลูกต่อ
ก็คืออันเนี้ยหนูกะว่าหมดนี้ใช่ไหม
อ้าว ถ้าเก๋ขายต่อยายก็ขายต่อสิลูก ตอนนี้
ก็นี่ไงหนู
ยังทำได้อยู่ ยังไหวอยู่
คอนเซปต์ของหนูไง สวยใสโตตามวัยแล้วจะบอกว่าใครมันจะไปใช้เคเบอรี่ตลอดชีวิตได้วะ
ใช่ นี่ไงยายก็ใช้อยู่เนี่ยจนแก่แล้วเห็นนะตั้งแต่เก๋เปิดมา น่าจะยายนะก็ใช้เคอร์เบอรี่อยู่ตลอด
ยาย เอ้ยเคอร์เบอรี่โหยายขายเก่งยัน3 ทุ่มเลยนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้นะคะบอกเลยว่ามีทั้งลูกค้าคนเก่าๆ แล้วก็หน้าใหม่ๆที่สั่งเข้ามานะ
ในกระปุกเก่าๆอ่ะยายใช้ไงก็ตั้ง
คนที่เก่าๆก็คือส่งแล้วก็โอนทันที แล้วก็ บอกเลยว่าตั้งแต่เก๋ทำ YouTube อะทำ TikTok IG YouTube Facebook เพจทำทุกอย่างทุกทาง ไม่เคยเข้ามาหาเหมือนแบบ พูดว่าไงอะไม่เข้ามาหาไม่ทำการตลาดไม่ทำการโปรโมทเพราะคิดว่าเอ้ยถ้าของมันดีของมันก็ต้องอยู่ได้สิแต่รู้ไหมว่าเมื่อ2 วันหรือเมื่อวานอะก่อนที่จะทำโปรอะ มันขายได้แค่เท่าไหร่พี่กี่กระปุกต่อวันนะถ่ายแอดมินก่อน
ไม่เยอะนะขายได้กี่กระปุกต่อวันนะเบิร์ด
กี่วันเอ้ยกี่กระปุกต่อวัน เฮ้ยเดี๋ยว
20 20
โห 20
20เราจะเหลือ20กว่าพี่20มันจะแต่ต้องกลับเพราะมันพอตัดเดือนนึงมันไล่ๆกัน
20 20จากที่ก่อนที่โควิดใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยก็ขายได้นี่หว่า ยังขายได้นี่หว่า เราก็จะ
แต่วันนี้ยังไม่ได้จัดสต็อก
ขายต่อค่ะ
ก็เราตัดกันที่เดือนแล้ว
พอคิดว่า
วันนี้ยังไม่ได้ลงสต็อก
โปรโมชั่นที่เก๋เขียนไปว่าซื้อ1แถม 1โปรโมชั่น
ลองได้เลยนะมันยังไม่ได้ส่ง แต่ก็จะไปลงทีเดียวพร้อม
ก่อนเลิกขายเนี่ยอันนี้เก๋คิดจริงๆนะคะ ทุกคนใช่ค่ะเลิกกันจริงใช่ไหมใช่ค่ะยายคะเลิกกันจริงใช่ไหมคะ ยายไม่กล้าตอบเลย
อะไรเนี่ยยายงงอ่ะ
ยายงงอะไรอ่ะก็เลิกจริงๆไงรู้ไหม
ยังมี
ทำไม
อีกตั้ง10,000นะรอมาอยู่
ยายหนูขอบ่นหน่อย
ได้เลย
เอ้ยยายบอกได้เลย ทำไมรู้ไหมยาย เนี่ยไปอ่ะมันออกรายการพี่นิกกี้อะไรนาชัดอะไรใช่ไหมแล้วมันก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะ มันบอกว่ามันชอบ ขาวขาวขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะใช่ไหมหนูอ่ะไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรตากแดดใช่ป่ะหนูก็หน้าค้ำหน้าดำใช่ไหมแต่พอหนูกลับมาอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านทาเคเบอรี่เนี่ยเห็นป่ะ
หนูขาวจั๊วะปะ หนู
ดูสิแค่
ค่ะ
ไม่ต้องทาเคเบอรี่เลยหนูไม่ตากแดดหนูดูสวยดูขาวดูเลยมันชมว่าสวยขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรใช้เคเบอรี่เฮ้อไม่ตากแดดค่ะทุกคน ลิปล่องหน <laughs> แล้วทำไมเหรอไปนี่ ถ้าไม่ทำ YouTube ด้วยกันเนี่ยจะทำเคเบอรี่ด้วยกันไหม ถามก่อนยายหนูจะมาเผากลางไลฟ์นี่เลยมันบอกกับหนูแล้วว่า มันบอกกับหนูว่ามันไม่ทำทำไม ไปทำคลิป กับคนอื่นได้ทำไมเอาเคเบอรี่ไปถ่ายใน SPD ไม่ได้เอาไปแจกเลยเนี่ยเอาเคเบอรี่ไปแจกเลยเนี่ยไปถ่ายคลิปรอบหน้านะเอาเคเบอรี่ไปแจกด้วยโอเคป่ะ รู้ป่ะมันไม่ทำการตลาดอ่ะเฮ้ยไม่เคยทำการตลาดเลยแล้วให้เก๋ไก่มานั่งดูเหรอนี่ เขาอ่ะต้องทำอะไรบ้างรู้ไหมอยากจะอยู่สวยๆดูดิยาย มันหาว่าหนูไม่ทำอะไรหนูร้องไห้แล้ว เอ้ย นิ่งๆเนี่ยเขาทำการตลาดอยู่นะ เอาการตลาดผสมเรื่องจริงอะยายนี่เหมือนมาบ่นมาอะไรเลยนะเนี่ย บอกเลยว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ จะปิดบริษัทแล้วเนี่ย การตลาดเขาเรียกว่าไม่มีอะไรจะเสียแต่อย่าไปทำแบบนี้นะคะเพราะมันเป็นภาพที่ไม่ดีเดี๋ยวคนจะแบบว่าเฮ้ยของมันใช้ดีๆอยู่จะเลิกขายทำไม ของมันใช้ดีอ่ะคุณจะเลิกขายไม่ได้เพราะว่ามันมีคนรอซื้อแต่รอโปรโมชั่นจากเก๋ไง เอาไงพี่เราคุยกันตรงนี้เลย เราจะมีโปรโมชั่นกันบ่อยๆใช่ไหม
ใช่
<laughs> เราจะมีโปรโมชั่น กันบ่อยไหมคะอันนี้พี่ด้าทำเคเบอรี่กี่ปีแล้ว
สาม
3 ปี
สามปี
2 ปีดิ
เฮ้ย
คีเบอรี่มันแค่ได้2ปีกว่าเอง
สองปีสองปี
2 ปีเอ 61นี่ยังแค่ปลายๆเอง
สองปี
มี62นะที่เต็มปีกับ63เนี่ย
สองปี
สิ้นปี62 มันจะเต็ม
ขายมาแล้ว3 ปีนะคะถ้าของไม่ดีจริงอ่ะไม่มีคนทักมาซื้อ
เข้าปีที่ 3
โอเค ยายสรุปยังไงอ่ะจะขายต่อไหมคะ
ต่อค่ะ
พอขายไปแล้ว
ถามลูกน้องทุกคนที่ต่อไหมลูก
ต่อ
เออเห็นไหม
เดี๋ยวหนักแน่นหนักแน่น หนักแน่นครับขายต่อค่ะ
ต่อสิลูก ต่อค่ะ
อยากส่งความสวยให้ลูกค้าค่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อุ้ย ขอบคุณนะคะ มาคุยเรื่องเคเบอรี่อย่าคุยเรื่องส่วนตัวเลย
ใช่
มีคนคอมเมนต์ ถูกค่ะเพราะว่า ทุกคนนะคะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวทุกคนต้องแยกกันนะคะแต่ไลฟ์นี้ตีกันหมดแล้วค่ะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
นี่ นี่
เรา
มีลาบอยู่บนโต๊ะไปดิ
มีหวังกลับมาคบไหมคะ
บนโต๊ะมีลาบมีอะไรอะไปตักเลย
เอ้ยตอบไม่ได้เลยวะ อะไรวะก็นี่แหละถ้าแยกกันทำอ่ะก็ไม่มีหวังแต่ถ้าไปยัง เอาเคเบอรี่เอาไปแจกได้ด้วยแล้วก็ ใช้ด้วยนะใช้ให้คนดูด้วยนะ ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะอ๋อ ก็ไม่มีอะไรแน่นอน
เออ
เดี๋ยวเราจบไลฟ์แล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก๋จะถ่ายรูปลงแล้วก็นี่ ส่งของให้ทุกคน ไปได้ใช้หน้าขาวสวยใสตามวัยสวยใสเอ้ยคอนเซปต์อะไรวะคิดเองเลย
สวยใสโตตามวัย
สวยใสโตตามวัยมาได้ไงไม่รู้นะไอคอนเซปต์เนี้ยหนูอยู่ดีๆแบบก็มาดูสิโตตามวัยยังไงพี่ฝนฝากถือหน่อย นี่